Lovestory เรื่องวุ่นๆของหนุ่มนักรักซีซั่น 3 กับเรื่อง ปาฏิหาริย์รักครั้งสุดท้าย พาร์ท 3 คืนแรกของการกลับมา แน่นอนว่าคนที่เพิ่งกลับไปจากต่างประเทศอย่างผม ก็เลยยังปรับตัวไม่ค่อยได้ อย่างที่รู้ว่าอังกฤษกับไทยนั้นเวลาห่างกันถึง 6 ชั่วโมง ซึ่งนั่นหมายความว่าร่างกายต้องใช้เวลาในการปรับตัว มันเลยทำให้ผมนั้นต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะร่างกายคิดว่ามันคือเวลาที่ผมนั้นควรจะตื่นนอน สายตามองไปในความมืด พลางถอนหายใจออกมาเบาๆ ปกติเวลาในตอนนี้คือเวลาที่ผมควรตื่นนอนเพื่อไปดูงาน แต่ที่นี่กลับเป็นเวลาเที่ยงคืน ซึ่งมันยังไม่ใช่เวลาที่ผมควรตื่นนอน ผมก็เลยพยายามข่มสายตาให้หลับ เพราะไม่อยากรบกวนนัทที่นอนอยู่ด้านข้าง แต่สุดท้ายก็ไม่อาจทำได้ ผมพยายามลุกจากเตียงให้เบาที่สุด เพราะไม่อยากรบกวนคนด้านข้าง และเดินออกมาจากห้องอย่างเงียบๆ จากนั้น ก็เดินไปนั่งที่ห้องนั่งเล่น แต่ดูเหมือนว่า จะไม่ใช่แค่ผมที่ตื่นขึ้นมา เมื่อสายตาของผมนั้นหันไปเห็นนัทที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องนอน อ้าว นัท เราทำนายตื่นเหรอ ร่างที่ยืนอยู่ ทำเพียงแค่ส่ายหน้าเบาๆ แล้วจากนั้น ก็เดินกลับเข้าไปด้านใน ผมได้แต่มองอย่างสงสัย เพราะปกติ นัทไม่เคยตื่นขึ้นมากลางดึก เขาน่าจะนอนหลับลึกมาก ยิ่งถ้าวันไหนทำงานมาหนักแล้ว กลับมาได้นอน ก็จะหลับสนิทมาก ชนิดที่ว่าเรียกเท่าไหร่ก็ยังคงนิ่ง นอกจากเสียงกรนที่ตอบรับกลับมา พอเห็นว่านัทเข้านอนแล้วเรียบร้อย ผมกลายไปเปิดทีวีดูอีกนิดหน่อย และจึงกลับเข้าไปนอนต่อ และพอแทรกตัวเข้าไปใต้ผ้าห่มผืนหนา ผมก็ต้องสะดุ้งเมื่อนัทดึงผมเข้าไปกอด ยังไม่นอนเหรอ จะนอนได้ยังไงอะ ในเมื่อพีทยังไม่กลับเข้ามานอนน่ะ ถ้าอย่างนั้นนอนต่อเถอะ ฝันดีนะ ผมเอ่ยขึ้นมาเบาก่อนที่ผมจะเข้าสู่ห้วงนิทรา แสงแดดของเช้าวันใหม่สอดส่องเข้ามาในห้อง ผมขยับตัวเล็กน้อยเมื่อคิดว่าตัวเองควรลุกจากที่นอนได้แล้ว สายตามองไปรอบๆเพื่อหาคนที่เคยนอนอยู่ด้วย แต่พอมองไปกลับหาไม่เจอ ผมก็เลยหันไปมือถือขึ้นมา เพื่อหวังดูเวลา และก็ต้องแปลกใจเมื่อเวลาในตอนนี้ปาเข้าไปเกือบ 10 โมงเช้า จากที่คิดว่าจะนอนต่อกลับลองขยับตัวลุกขึ้นจากเตียง และเข้าห้องน้ำเพื่อจัดการตัวเอง ใช้เวลาไม่นานผมก็ออกมาในชุดที่พร้อมจะออกไปออฟฟิศ เนื่องจากวันนี้มีเข้าไปคุยงานกับพ่อที่บริษัท แต่ก่อนจะออกไป ผมก็รีบส่งข้อความไปหานัทเพื่อบอกให้เขาได้รู้ว่าผมจะไปไหน และใช้เวลาในการเดินทางอันแสนยาวนานเนื่องจากรถติด ผมก็สามารถมาถึงออฟฟิศได้ สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้คือสายตาของทุกคนนั้นมองผมเป็นตาเดียว แต่นั้นยังไม่หนักเท่ากับ สีหน้าของผู้บริหารที่เรียกให้ผมไปนั่งด้วย พร้อมกับเอ่ยบางอย่างออกมา ลูกโอเคดีใช่ไหม คำถามนั้นทำให้ผมแปลกใจ ผมทำไมเหรอครับ แค่ไปดูงานเอง ทำไมพ่อต้องทำหน้าเครียดแบบนั้นด้วย นี่ลูกยังไม่รู้เรื่องนั้นเหรอ อะไรครับ หรือว่าเรื่องของนัท ผมแกล้งถาม และได้ให้พ่อก้มหน้าลงเล็กน้อย พ่อไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมโอเคดี แล้วอีกอย่างนะ นัทน่ะก็ดูแลผมดีๆมากด้วย นัทดูแลลูกเหรอ น้ำเสียงนั้นดูตกใจกับสิ่งที่ผมพูดมาก แต่ผมก็ยังคงพยักหน้ายืนยัน ทำไมเหรอครับ ไม่มีอะไรหรอก แม้จะบอกไม่มีอะไร แต่ผมก็พอดูออกว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น แต่ผมไม่คิดถาม ว่าแต่พ่อจะให้ผมเริ่มงานเลยไหมครับ ยังไม่ต้องหรอก ตอนนี้ลูกควรพักผ่อนก่อนนะ แค่นี้ก็เจอเรื่องหนักมาเยอะแล้ว แน่ใจนะครับ ผมถามย้ำเพราะรู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่พอได้ยินคำยืนยันกลับมา ผมก็เลยยังทำตามก่อนจะขอตัวกลับ แต่ช่วงจังหวะที่กำลังก้าวออกจากห้อง พ่อก็เรียกเอาไว้ พีท ถ้าลูกไม่ไหวอ่ะ ก็กลับมาอยู่บ้านก็ได้นะ ครับ ผมตอบรับและเดินออกไป ทีแรกผมน่าจะกลับไปที่บ้าน แต่สุดท้ายผมก็เลือกที่จะขับรถไปยังริมคลองที่ผมนั้นเคยนั่งเล่นสมัยที่ผมนั้นยังเรียนอยู่ม.ปลาย ที่นั่นเป็นสถานที่ที่ผมกับนัทได้เจอกันครั้งแรก อู้งานเหรอ เสียงของนัทเอ่ยขึ้นเบาๆ พร้อมกับร่างนั้นนั่งลงด้านข้าง พ่อให้เราพักน่ะ ผมตอบกลับไปทั้งที่สายตานั้นยังคงมองตรงหน้า นัท มีอะไรจะบอกกับเราหรือเปล่าอ่ะ พีทรู้แล้วเหรอ น้ำเสียงนั้นยังคงบางไม่ต่างจากเดิม จนผมต้องหันไปมองคนด้านข้าง พร้อมกับหัวใจที่เจ็บปวด นั้นในตอนนี้ไม่ใช่นัทที่ผมรู้จัก หากแต่มันเป็นร่างโปร่งแสง และพร้อมจะหายไปทุกเมื่อยามไม่โดนแสงแดดจากด้านบน นัทสบายดีใช่ไหมอ่ะ ผมเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือ ก่อนที่ผมจะรู้สึกว่าในตานั้นภาพมัวไปหมด พีท อย่าร้องไห้สิ มือหนาเอื้อมขึ้นมาหวังจะเช็ดน้ำตาที่กำลังไหล แต่มันก็แค่วูบผ่านไป โดยไร้ซึ่งการสัมผัส เราไม่ได้ร้อง ผมรีบปฏิเสธก่อนจะยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาเหล่านั้นให้ออกไป และได้แค่นั่งมองดูที่เขานั้นไม่ได้พูดอะไรต่อ ซึ่งผมเองพอจะเดาออกว่ามันคงจะยากที่เขาทำแบบนั้น เพราะแค่การปรากฏตัวตรงนี้ เขายังทำมันไม่สำเร็จ กลับบ้านแล้วก็เถอะนะ ผมบอกคนด้านข้าง และนัทเองก็ทำเพียงแค่พยักหน้าเบาๆ ผมรีบลุกขึ้น ปัดฝุ่นจากกางเกงออก และเดินไปกับร่างโปร่งแสงที่อยู่ด้านข้าง เราเดินต่อไปยังรถที่จอดอยู่ ก่อนจะเปิดประตูให้นัทได้ขึ้นไปนั่งฝั่งผู้โดยสาร ก่อนที่ผมจะรีบกลับไปประจำตำแหน่งคนขับ และรีบขับไปยังบ้านของตัวเองทันที นัทเข้าบ้านไปก่อนนะ เราขอเก็บของในรถก่อนน่ะ นัททำเพียงแค่พยักหน้าเบาๆ และจากนั้นร่างโปร่งแสงหายวับไปกับตา แค่นั้นก็ทำเอาหัวใจของผมกลับมาเจ็บปวดอีกครั้ง ตาที่แดงกลับมาเต็มไปด้วยน้ำตา ก่อนที่ผมจะไหวโฮออกมาอย่างไม่คิดปกปิด ไม่ใช่ผมไม่รู้ว่านัทเป็นอะไร แต่เพราะผมอยากกลับมาใช้ชีวิตร่วมกับนัทอีกครั้ง ผมก็เลยทำเป็นมองไม่เห็น และอยู่กับร่างโปร่งแสงนั้นมาตลอดทั้งคืน แต่ผมเองก็ไม่คิดว่านัทจะกล้าแสดงตัวออกมาให้ผมได้เห็นแบบนี้ชัดๆ แม้ผมกำลังร้องไห้อย่างหนัก แต่ผมก็ต้องปิดปากตัวเอง เพื่อไม่ให้เสียงนั้นเล็ดลอดออกมา ผมไม่อยากให้นัทเป็นห่วง เพราะแค่นี้เขาก็เป็นห่วงผมจนไม่ยอมไปไหน และเพราะสัญญาที่เขาให้ไว้ก่อนที่ผมจะไป เขาก็เลยยังคงอยู่กับผมแบบนี้ ใช้เวลาอยู่นานกว่าผมจะกลับสู่สภาพเดิมได้ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังคงหลงเหลือร่องรอยบนใบหน้า ฮีท พอเดินเข้าไปในบ้านก็เห็นร่างของนัทกำลังยืนรออยู่ และสิ่งที่เขาทำก็คือนัทกำลังกางแขนรอเพื่อให้ผมนั้นได้เดินเข้าไปหา นัท ผมโผล่เข้ากอดร่างนั้นจนแน่น และนัทเองก็กอดตอบกลับเช่นกัน ไม่เป็นไรนะ เราอยู่ตรงนี้ แม้จะบอกแบบนั้น แต่มันก็เป็นเรื่องที่ทำใจได้ยาก นัทจากผมไปแล้ว และผมเองก็คิดว่าอีกไม่นาน ร่างตรงหน้าก็คงจะหายตามไปด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่าหลังจากนี้ ผมจะไม่มีนัทอยู่ข้างกายอีกแล้ว นัทพาผมไปนั่งที่โซฟา ทั้งจะคอยก้มดูใบหน้าของผมอยู่ตลอดว่าดีขึ้นหรือเปล่า แต่ถึงอย่างนั้น เวลาที่ผมได้เห็นหน้าของเขา มันก็ยิ่งทำให้ผมนั้นร้องไห้หนักขึ้นไปกว่าเดิม จนสุดท้าย นัทต้องดึงผมเข้าไปกอดตามเดิม เราขอโทษนะ ที่ไม่ได้อยู่ดูแลพีทต่ออะ นัท พีทรู้ไหม เรานั่งรอพีทมาตลอด รอที่จะได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้ และตอนนี้เราก็ทำมันสำเร็จแล้ว สิ่งที่นายกำลังพูดถึงคือการรอผมกลับมา และก็ได้ดูแลผมเหมือนอย่างที่เคยทำ ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นจริงแล้ว นัทจะไปแล้วเหรอ ผมรีบถาม ยังหรอก นัทยังมีเวลาอีก3วัน กว่าจะถึงวันนั้น เราจะอยู่กับพีท ดูแลพีท และทำให้พีทได้ใช้ชีวิตที่เหลือให้ดีที่สุด แล้วทำในส่วนของเราต่อดีไหม นัทพยายามพูดออกมา แม้มันจะช้า แต่ผมกลับรู้สึกได้ว่าในคำพูดนั้น มีความรู้สึกเจ็บปวดไม่ต่างจากผม จากนั้นนัทก็เล่าให้ผมได้ฟังว่าเขานั้นจากโลกนี้ไปเมื่อ7วันก่อน ซึ่งช่วงนั้นเป็นวันที่ผมติดต่อกับนัทได้เพียงแค่การส่งข้อความเท่านั้น ซึ่งผมได้รู้มาจากปากของนัทว่าคนที่ส่งไม่ใช่เขา หากแต่เป็นพ่อของผมแทน ส่วนสาเหตุการตายนั้นก็เกิดจากการที่นัททำงานจนหนักจนร่างกายทรุด ก่อนจะตามไปด้วยปัญหาอื่นๆ และในที่สุดก็จากโลกนี้ไป ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจนทุกคนนั้นทำใจไม่ได้ และแน่นอนว่าพวกเขาเองก็ไม่คิดบอกผมเช่นกัน แล้วพีทรู้ได้ไงว่าเรา รู้สิ รู้ตั้งแต่วันที่เรากลับมาแล้ว นัททำหน้าสงสัย แต่ก็ยอมนั่งฟังสิ่งที่ผมจะพูดต่อ นายต่างไปจากเดิมมาก โดยเฉพาะอ้อมกอดของนายอ่ะ มันไม่ได้อุ่นเหมือนตอนที่นายมีชีวิตอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นนะ เราก็ยังชอบมัน เพราะมันนะคืออ้อมกอดของคนที่เรารัก พูดจบ ผมก็ชักอ้อมกอดคนด้านข้างเอาไว้จนแน่น จบไป part แล้วนะครับสำหรับปาฏิหาริย์รักครั้งสุดท้ายนะครับ เนื้อหายังคงเศร้าเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนหน้าจะเศร้าหนักกว่านี้หรือเปล่า ก็ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย